สวัสดีจ้าสมาชิกทุกๆท่าน เป็นไงบ้างเมื่อวาน เข้าอีกแล้วลากแตกด้วย มาดูกัน ดูซิเมื่อวานให้เนี่ย เด่นห้าแปด เด่นห้าแปด เออ เด่นห้ารองแปด ดูนอยพิสิ นอยพิได้ได้แค่รูดนะ นอยพิได้แค่รูดแปด มาแค่รูดแปด นะ แล้วก็ นอยปก สามห้าแปดสี่ศูนย์ เป็นไงห้าแปดเต็มเต็ม นี่ห้าแปด ได้เจาะห้าแปดเต็มเต็ม มาดูนอยวี เมื่อวานสี่หนึ่งสามห้าสี่ เมื่อวานได้ ได้เด่นห้า ได้รูดห้า เมื่อวานเจาะ เจาะข้าม ข้าม ข้ามห้าสี่ไป นะ โอเค วันนี้ วันนี้เราจะได้เด่นอะไรเนาะวันนี้นอย อ่ะ เรามาดูนอยนะ นอยสามนอยวันนี้ สามนอย สามนอยวันนี้วันที่สามสิบนอยวันอาทิตย์นะ โอ้ยเสาร์อาทิตย์ระวังติดเบิ้ล เรามาดูเด่นกันเลยนะ เพื่อไม่การเสียเวลา เด่น วันนี้แอดได้เด่น เดี๋ยวดูก่อนนะ แอดได้เด่น เด่นสี่ รองสอง ระวังเบิ้ลนะวันนี้ เอาสี่สองไปรูดสิบเก้าประตูวิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะ เอาเรามาดูเจาะกัน เจาะ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า กัน กันสี่แปด โอเค วันนี้ วันนี้ก็จะได้ เด่นสี่รองสอง เจาะสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า กันสี่แปด อย่าลืมเอาสี่สองไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะ แล้วก็เอาสี่สองไปจิ้มด้วย นะจ๊ะ เมื่อวานเข้าแล้ววันนี้ก็ เบาๆนิดนึง วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ ใครที่ติดตามแอดมานะ ก็จะรู้ว่าแอดเข้าหรือไม่เข้า นะ จริงๆอะ ลง ลงในกลุ่มลงในเพจ ตอนหลังๆเพิ่งมาลงใน YouTube เนาะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel แล้วก็ เพจ Facebook เออเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามด้วยนะ แล้วก็ เพจส่วนตัว เออ Facebook ส่วนตัว ฝนฝนซ่า ใครจะเข้าไปติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นเป็นเป็นกำลังใจในการวางเลขเนาะ แล้วก็เพจ เพจแอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสาม นะจ๊ะ อันนี้ก็จะวางทุกวัน หน่อย วันไหนมีลาวก็วางลาวเนาะ อ่ะ โอเคนะวันนี้นะ ขอให้สมาชิกทุกๆท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะจ๊ะ แอดไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า